สวัสดีเจ้าค่ะ อีฉันภัทรพรกล้าอยู่ ที่นี่เขาเรียกอีฉันว่าแม่น้อยหรือพี่น้อยนะเจ้าคะ ขณะนี้อีฉันอยู่ที่ตลาดเจ้าค่ะ ซึ่งเป็นดินแดนในวัดเขาดินใต้ ถามว่าอีฉันมาวันนี้เพื่ออะไร เขามีงานเจ้าค่ะ เขามีงานตามรอยเสด็จประพาสต้น วัดเขาดินใต้เขาจัดกันมา 5 วันนะเจ้าคะ ตั้งแต่วันที่ 25 26 27 28 และวันนี้เป็นวันสุดท้าย เป็นวันที่ 29 แต่ละวันนะเจ้าคะเขาจัดงานหลายอย่างมากเลย อย่างเช่นวันที่ 25 26 ก็จะประกวดร้องเพลงกัน พอวันที่ 27 เขาจะมีขบวนจำลองเสด็จของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ที่เคยมาเสด็จเมื่อปี 2449 แล้วก็เราจัดงานกันมาหลายปีมาก อีฉันก็มาประมาณ 10 ปีแล้วเจ้าค่ะ สำคัญที่สุดอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า คนที่เนี่ยคนเขาดินเนี่ยเขาก็เลยคิดที่จะทำตลาดเจ้าข้าขึ้นมา เพราะว่าเวลาเราจัดงานเราก็จะพูดเจ้าคะเจ้าขากันนะขอรับอะไรอย่างนี้นะเจ้าคะ เขาก็เลยจัดตลาดเจ้าข้าเห็นไหมคะบรรยากาศตลาดเนี่ยจะเป็นตลาดเก่าๆแล้วเราก็จะพยายามแต่งตัวในชุดสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อที่จะมาเดินในตลาด แล้วก็มา ทานอาหารตอนเย็นที่ริมน้ำแม่ปิงเจ้าค่ะ นะจ๊ะขนมของเขาอาหารของเขาก็จะมีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นย้อนยุคมีใบตองราคาไม่แพงนะคะ อย่างเนี้ย20 บาทนะคะ มีหมูพวงค่ะแบบโบราณนะคะ 15 บาท ลองมาเที่ยวชมกันนะคะ ปีหน้าเขาจัดกันทุกปีนะคะ งานนี้ประมาณ 5 วันและประมาณปลายเดือนสิงหาคม ซึ่งพระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยจะเสด็จในวันที่ 28 สิงหาคมของปี 2449 เขาจึงได้จัดงานในช่วงนี้ของทุกปี ปีหน้าลองดูค่ะ มีงานวันที่ 27 เนี่ยที่ผ่านมานี้การประชันพลุถึง 10 ทีม10 กว่าจังหวัดค่ะเขามาประชันพลุกันนะคะ สวยงามมากลองเปิดใน เพจของน้องที่ทำรายการถ่ายทำนี้ได้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะ และที่สำคัญตลาดเจ้าข้าเราไม่ได้มีแค่งาน 5 วันนะจ๊ะ จะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะ จริงๆแล้วเราตลาดเจ้าข้าเรามีมาก่อนหน้านี้ แต่เราได้ปิดไปหยุดไปเพราะช่วงโควิด นะคะ แล้วก็หยุดไปประมาณ 2 ปี ครั้งนี้ปีนี้เราจัดงานเสด็จประพาสต้น เราจึงได้ทำตลาดเจ้าข้า comeback พูดง่ายๆว่าต่อไปนี้เสาร์และอาทิตย์ เชิญชม เชิญเที่ยวตลาดเจ้าข้าได้ตลอดนะจ๊ะ แล้วก็ปีหน้ามาเที่ยวงานกันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
มีไหมครับ โอ้โห
เหมือนลำหน้า
ผสมผสานอาหรับไทยผสมผสานอาหรับไทย
ไอโยนไปแล้วคนที่สอง
คนที่สองมา เบอร์8เบอร์8
ไปค่ะ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
โบก พิ้วและพัดพิ้วละลอย เห็นที่งูชอบ
ไป
ที่เคยนอนหัวใจไว้วัน
ยังไม่เลิก
อยากมาหลายปี
เอาไป
ให้ใครจะพ่อจ๋าให้ใครจะเอา
จระเข้3,000ที่นั่นที่เคยอยู่มา ดินแดนที่นี้ ที่นี้ที่มีต้อยต่ำ
เฮีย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 
วัดโพธาราม ยังจำสวยงามสง่า
โยนไปโยนไปโยน
หลวงปู่
โยนเลยจ้ะแม่จ๋า
ที่สักการะบูชา
ตรงกลางเลยไปตรงกลาง
ทุ่งนา หากว่าใครเป็นจระเข้
รับตังค์
3,000
โยนให้ผมเหรอ
วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น
มีใครให้ติปไหม
หลวงปู่คุ้มครอง
มีไหมฮะ
นักร้อง อยากไปกราบท่าน
อย่าเต็มที่เยอะไม่มีใครให้ตังค์
เฮ้ยเดี๋ยว
จ๋า
ติปหมดว่ะ
หนูกำลังจะเต้นเลยอ่ะ
เข้มแข็งแค่ไหน พื้นที่เราสวยงามขนาดไหน แล้วมันจะเป็นประวัติศาสตร์ต่อไป ให้คนได้พูดถึงให้คนได้กล่าวขาน ว่า 2565 เราทำอะไรกัน เหมือนที่เรากำลังกล่าวขานว่า 2449 เกิดอะไรขึ้นบ้าง หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราทุกคนนะครับที่ทำหน้าที่ไม่ว่าในส่วนของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่พนักงาน ข้าราชการ และก็ผู้บริหาร เรายังคงร่วมมือกันต่อไป จะเหน็ดเหนื่อยไปด้วยกัน แล้วก็สร้างหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นและได้จารึกไว้บนดินแดนประวัติศาสตร์ตรงนี้ อีกหลายๆบทด้วยกันตราบเท่าที่เรายังมีแรง มีใจ แล้วก็มีความรักสามัคคีกันแบบวันนี้นะครับ สุดท้าย ผมขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนดินแดนแห่งนี้ด้วยใจจริงๆเรารอดจาก พายุรอดจากฝนมาได้ เราสร้าง ความสุขให้กับพ่อค้าแม่ค้า สร้างความอิ่มใจให้กับคนเขาดิน สร้างความ สะดวก ความสบาย ให้กับทุกคนที่เดินทางเข้ามา เท่าที่เราจะทำได้ ถ้าไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านคอยเมตตาคอยปัดเป่า แล้วก็ช่วยเหลือเราผมว่าเราก็เดินมาไม่ถึงวันนี้ นะครับขอให้พวกเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์